ดวงในเรื่องของความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง ดวงความรักของคนราศีตุลถ้าเป็นดวงคนโสด คนโสดเนี่ย ก็รู้สึกคุณเป็นคนเนื้อหอมมากนะ คุณเป็นที่หมายปองของคนหมู่มากทั่วไป เพราะคุณเป็นคนที่ครบครบเครื่อง หน้าที่การงานหน้าตาเสน่ห์ลูกเล่นแพรวพราวมากๆ แต่มักจะเจอคนที่เข้ามาแล้วไม่สามารถที่จะผูกพัดผูกมัดความสัมพันธ์ ที่จะใช้คำว่าแฟนได้ส่วนใหญ่เข้ามาแล้วก็ออกไปเป็นความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวยมากๆก็รู้สึกว่าคุณเหงาอ่ะคุณรู้สึกเหนื่อยคุณอาจจะเคยมีกำแพงในใจขึ้นมาสูงมากไม่สามารถที่จะเปิดรับใครเข้ามาได้เพราะส่วนใหญ่แล้วเข้ามาจะมาในเรื่องของเงินจะหลอกคุณจะขอยืมเงินคุณหรือว่าแสวงหาผลประโยชน์อะไรต่างๆจากคุณนะคะ อ่ะต่อ อ่ะ ก็ ในตอนนี้คนราศีตุลลัคนาตุลคนโสดมีคน เฝ้ามองมีคนสนใจคุณอยู่ ส่องคุณทางโซเชียลอ่ะเยอะมากๆบ่อยมากๆดูทุกความเคลื่อนไหวรู้ทุกสิ่งที่คุณโพสต์ออกไป สิ่งที่อ้อเห็นขึ้นมามันจะชัดที่สุดนะคะ นั่นคือว่า อาจจะมีใครสักคนหนึ่งมาปรากฏตัวในชีวิตของคุณในตอนที่คุณกำลังหมกมุ่นสนใจในเรื่องของคุณเช่นทำงานการปรับเปลี่ยนตัวเองการออกกำลังกายหรือการพักวางในเรื่องของความรักคนคนนี้เป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วเข้ามาในชีวิตแล้วสักพักหนึ่งก็มีการตัดขาดในเรื่องของคอนแทคการติดต่อสื่อสารคือหายกันไปสักพักหนึ่งแล้วคิดถึงกันมากคนคนนี้จะเดินทางเข้ามามาหาคุณมาปรากฏตัวซะด้วยซ้ำมาบอกรักมาสารภาพบอกรักกับคุณในตอนเวลาที่คุณนิ่งมากๆเลยนะเหมือนคุณกำลังสนใจเรื่องของตัวเองอะ ตอนที่คุณสนใจความรักอะความรักมักจะวิ่งหนีแต่ต่อไปนะคะมีโอกาสที่จะมีคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูราศีเมถุนลัคนาเมถุน หรือบุคคลที่ เคยเข้ามาแล้วเขาตัดกับคุณไม่ขาด คนคนนี้เป็นคนที่คุณคิดถึงหรือเป็นคนที่ถูกใจคุณได้เช่นเดียวกันรูปลักษณ์หน้าตาดีมีเสน่ห์มีความเล่าร้อนน่าจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนมีเกณฑ์ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงสถานภาพของคุณจากคนที่เหงาเว่นเวอหรือ แอบมองกันไปอันมาคุยกันไปคุยกันมาจนในที่สุดมันอึดอัดไม่ไหวแล้วมันเก็บความรู้สึกซ่อนความรู้สึกต่อไม่ได้ก็เลยจะมีการขอเริ่มต้นความสัมพันธ์หรือมาในรูปแบบที่ เฮ้ยมันเห็นทิศทางของการพัฒนาได้ มันคนนี้รักจริงหวังแต่งนะคะค่อนข้างเป็นความรักที่คาดหวังกับคุณเยอะพอสมควรอยากจะมาดูแลอยากจะมาทนุถนอมหรือมีเกณฑ์ที่คุณจะตกอยู่ในห้วงของความรักที่แสนจะอบอุ่นนะคะ ขอดูต่อต่อจริงๆดูแค่นี้ก็รู้แล้วล่ะว่าสมหวังนะคะแต่แต่อยากเห็นอีกว่าจะเป็นยังไงนะคะในการเข้ามาของบุคคลคนนี้ ไพ่ห้าเหรียญขึ้นมาสองสำรับเลยห้าเหรียญของคุณเนี่ยอ้อรู้สึกว่าคนคนนี้ คิดถึงคุณช่วงเวลาที่ขาดหายห่างหายกันไปไม่มีการสื่อสารเขารู้แล้วว่าการไม่มีคุณชีวิตของเขามันไม่น่าอยู่เลยคุณคือแสงไฟคุณคือแสงสว่างคน คุณคือคนที่มาจุดประกายทางความคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับชีวิตของเขาวันที่คุณไม่คุยวันที่คุณหายไปจากโซเชียลวันที่คุณไม่คุยสื่อสารอะไรกับเขา เขารู้สึกว่าเขาขาดคุณไม่ได้อะค่ะจนเขาต้องคิดว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อรักษาความสัมพันธ์อาจจะมีการส่งเมสเสจมาแบบต่อเนื่องเลย โอ้โหจะมีการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์แน่นอนจะไม่หยุดอยู่นิ่งๆแล้วมันอึดอัดไม่ไหวแล้วแต่ในขณะเดียวกันคุณค่อนข้างเอื่อมกับความรักเหมือนกันนะคุณเหนื่อยกับการมามาหายๆของใครสักคนหนึ่งคนคนนี้ไม่ยอมที่จะปล่อยให้คุณไปไหนเขาจะเข้ามาเริ่มต้นสร้างชีวิตรักกับคุณเพราะเขารักคุณมากๆเขาอยากได้คุณเป็นคู่ชีวิตนะคะคนนี้มีเกณฑ์เป็นต่างชาติได้เหมือนกันแต่ถ้าเป็นในเรื่องอารมณ์ความรู้สึกของคุณเอารู้สึกว่าตอนนี้คุณโฟกัสเรื่องของตัวเองหนักมากๆเยอะมากๆนะคะเพราะคุณเสียเวลากับความรักมาเยอะแล้ว ขอดูต่อนะ คุณอาจจะลองใจเขาแค่ไหมหรือว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะได้ลองเปิดใจคุยกับคนคนนี้นะคะอุ้ยเขาเป็นคนหน้าตาดีนะคนดูเป็นคนภูมิฐานน่ะดูเป็นคนทำงานดีอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นคนที่มีอำนาจบารมี เป็นคนที่อยู่ในตำแหน่งการงานที่ดีและคนคนนี้ก็เป็นคู่บุญคู่บารมีของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คุณจะหลุดพ้นออกจากปัญหา หลุดพ้นออกจากเรื่องราวที่มันเป็นความทุกข์หลุดพ้นออกจากความเหงา ต่อจากนี้นะคะมีเกณฑ์จะได้เจอคนคนนี้และเขาจะมาอุ้มชูชีวิตของคุณด้วยเช่นดวงสมพงษ์กันอยู่ด้วยกันแล้วแบบคือดีเขาเริ่มรู้ใจตัวเองแล้วว่าคุณคือคนที่ใช่ที่สุดนะคะที่เขาเฝ้าตามหาและก็ คนที่ใช่นั้นก็อยู่ตรงหน้าเขาแล้วนะคะเขาอยากได้ความมั่นคงกับคุณคุณมีอิทธิพลกับกับความรู้สึกเขามากๆเลยคนคนนี้นะคะก็เป็นว่าความสัมพันธ์นะคะมันจะได้ถึงเวลาที่จะพัฒนากันแล้ว เขาจะเข้ามาในวันที่คุณ ดูดีมากนะคะคุณรักตัวเองแบบไม่มีเงื่อนไขแล้วแล้วเขาก็ขาดคุณไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาในความรักของคนที่ไม่ชัดเจนจะใกล้เคียงกับความรักของคนโสดเพราะว่าจริงๆพวกคุณเนี่ยอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่แทบจะไม่ค่อยได้เจอหน้ากันแต่แชทกันบ่อยนะคะส่องดูความเคลื่อนไหวของกันไปมาและมีการเขาเรียกมีเซนส์ทั้งคู่ส่งความรู้สึกถึงกันโหยหากัน มีกันและกัน ช่วงเวลานี้น่าจะไม่ได้คุยสื่อสารกันสักพักใหญ่แล้ว คิดถึงอยากเจอหน้าแต่ไม่รู้จะทำอย่างไร ตัวคุณรู้สึกเหนื่อยกับความรักที่มามาหายหายหรือการที่เขามีกำแพงขึ้นมาในใจสูงมาก จนคุณคิดว่าเอาเวลาของตัวเองมาโฟกัสกับเรื่องของเราดีกว่าไหม การเริ่มต้นในเรื่องของการเรียน กิจกรรม ธุรกิจ การเลื่อนตำแหน่ง หรือการทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าสนุกสนานกับตัวคุณมากขึ้น ช่วงเวลานี้นะคะ คนคนนี้เขาคิดถึงคุณมาก เขาขาดคุณแบบเหมือนใจจะขาดอะค่ะ ไพ่ห้าเหรียญกับไพ่ The Hangman เหมือนคุณกำลังดัดนิสัยอะไรของเขาอยู่ไหม เพราะเขาชอบทำตัวไม่สนใจคุณ แต่ตอนนี้คุณลองไม่สนใจเขาบ้าง การห่างหาย การไม่มีปฏิสัมพันธ์ ไม่มีการสื่อสาร นำพาในเรื่องของการให้เขารู้ว่าเขาใจของหัวใจของเขาต้องการคุณขนาดไหน ไม่รอดบอกเลย <laughs> หนีกันไม่พ้นนะคะ ราศีตุลมีเกณฑ์นะคะ ที่คนคนนี้อาจจะบุกเข้ามาหาคุณถึงหน้าบ้าน อาจจะเข้ามาในในในแบบที่สารภาพบอกรักหรือว่า take action กับคุณมากขึ้น จากเดิมนะ เป็นคนฟอร์มเยอะเหมือนกันนะ ชอบทำอะไรอ้อมๆ ชอบทำอะไรกำกวม จะพูดก็ไม่พูด จะบอกก็ไม่บอกว่ารักคุณอะไรอย่างเงี้ย แต่ต่อจากเนี้ยเขาจะแสดงออกทางความรัก เขาจะทีทคุณมากยิ่งขึ้น เพราะเขารู้แล้วแหละว่าเขาควรทำอย่างไรให้ถูกใจคุณนะคะ โอ้ยจะมีคนที่เป็นแบบกาวใจมาช่วยก็ได้นะ อาจจะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเขาอาจจะแบบมาช่วยเหลือ แบ่งเบาภาระมา support คุณมาให้กำลังใจคุณนะคะ ทุกอย่างในความสัมพันธ์จะดีขึ้นหลังจากที่มันมีการหยุดนิ่งเพื่อทบทวนกันไปมานะคะ สุดท้ายจะสมหวังความรักจะประสบความสำเร็จมากๆนะคะ โอ้ยเขาจะมาถึงหน้าบ้านพร้อมกับของขวัญอะไรบางสิ่งบางอย่างมาให้คุณเป็นการขอโทษที่ทำนิสัยไม่น่ารักกับคุณนะคะ ราศีตุลนะคะ คนนี้เป็นใครบ้างนะ เป็นคนที่มีการศึกษาที่ดีเหมือนกัน เป็นคนความรู้เยอะ เป็นคนมีน้ำใจนะ จริงๆเขาชอบช่วยเหลือคน เขาดีกับทุกคนยกเว้นกับคุณอะเพราะเขามีฟอร์มกับคุณมากนะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ราศีเมถุนลัคนาเมถุน อาจจะเป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรือเป็นคนที่เดินทางบ่อยทำงานเกี่ยวกับการค้าขายการติดต่อประสานงานหรือเกี่ยวกับหุ้น หรือว่าคนคนนี้อาจจะอยู่ในภาวะของการมีปัญหาทางการเงินทางการงานแล้ว คุณคือขวัญกำลังใจของเขาอะคุณคือผู้ที่อยู่เคียงข้างเขาตลอดแต่วันหนึ่งคุณหายไปเขารู้สึกใจหายมากอะค่ะเริ่มรู้แล้วว่าคุณคือคนพิเศษที่สุด เขาอยากเริ่มต้นกับคุณ อยากทำอะไรใหม่ๆ เขามีเขามีความผูกพันกับคุณมากๆ คุณน่าจะเด็กกว่าเขาไหม หรือเขาเด็กกว่าคุณก็ได้ ช่วงเวลาที่คุณตีตัวห่างออกไป เขารู้เลยว่าการหายไปครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิม มันไม่ใช่เป็นการงอน แต่คุณเอาจริงแล้ว แล้วเขากลัวในความนิ่งของคุณมากๆ จนเขาจะต้องเข้าหาที่จะแสดงความรักหรือเปลี่ยนบรรยากาศทางความรักให้มันสดชื่นมากขึ้นนะคะ ตอนนี้เขา วุ่นวายมาก เขาสับสนในตัวคุณนะคะ เดี๋ยวเขาจะรวบรวมความกล้าแล้วก็จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นะคะ ดีงามเนาะ เขารู้สึกว่าสถานะของพวกคุณ แต่กลายเป็นว่าตัวคุณเนี่ยคิดเยอะกับเขามากขึ้นนะว่ากลับเข้ามาแล้วจะเป็นอีท่าไหนเนี่ย จะเป็นยังไง จะเป็นยังไงต่ออะไรประมาณเนี้ยนะคะ ค่อนข้างไม่เชื่อใจเขา แล้วก็โปรเทคความรู้สึกของตัวเองพอสมควรนะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูต่อ เพิ่มเติมแล้วทุกอย่างจะดีขึ้น อ่ะ ไพ่ใบเดิมกลับมาแล้วนะคะ ทุกอย่างจะดีมากขึ้น เขาจะมา support คุณนะ เขาจะมาช่วยเหลือ หรืออาจจะมี คนที่คอยช่วยเหลือในความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ เป็นคนรอบตัวก็ได้เนี่ย มีพ่อสื่อแม่ชักเป็นกาวใจให้อะ ทำให้พวกคุณได้หันหน้ามาคุยกันมากขึ้น สื่อสารกันมากขึ้น และจะได้พากันไปทำบุญนะคะ เพราะพวกคุณเนี่ยเป็นคู่บุญคู่บารมีต่อกัน อาจจะเป็นผู้หญิงนะคะ เป็นเพื่อน เป็นเพื่อนสนิท หรือเป็นคนที่เคารพนับถืออะไรประมาณนี้ เหมือนเข้ามาเป็นกาวใจให้นะคะ ทำให้คุณกับคนคนนี้ได้หันหน้ามาคุยกัน หรือว่ารับรู้ถึงความในใจของกันและกันมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ